สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชม 1 คันนะครับ กระบะ Isuzu นะครับ TRF นะครับ ตัวนี้ปี 1996 นะครับ สภาพสมบูรณ์มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ใครหาเอาไว้ใช้งานนะครับ ราคา 95,000 บาทนะครับ รถปี 1996 นะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้เนียนมากๆเลยนะครับ เรียกว่าใครซื้อไปเป็นมือที่ 2 นะครับ ลองคิดดูสภาพเขาดูแลมาดีขนาดไหน ลองชมดูได้เลยนะครับ คันนี้อยู่สมุทรปราการนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่า เครื่อง 2,500 ดีเซลนะครับ นี่เลยครับ กระบะหลังพร้อมสับนะครับ ลองชมดูได้เลย ไปตรวจสอบไปเช็คสภาพดูได้นะครับ ถ้าใครอยู่ใกล้ๆ นี่นะครับ ภายในก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ สภาพสมบูรณ์ตัวนี้เรียกว่าอึดทนถึกแน่นอนนะครับ ถ้าใครใช้งานกระบะรู้จักดีแน่นอนนะครับ ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ อยู่ที่สมุทรปราการนะครับสำหรับใครที่อยู่ไกลๆนะครับ โทรเจรจาพร้อมจบก็ให้เขาขับส่งได้เลยครับ คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ ขับส่งถึงบ้านแน่นอนรถไม่หายนะครับ ชวนชมได้เลยนะครับ ลองชมลองดูนะครับว่าสภาพแบบนี้เอาไปใช้งานได้หรือเปล่านะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักมาเลยครับ ครบเครื่องประวัติสวยงามเลยครับ แบบนี้ใครชอบหาเอาไว้ใช้งานคุ้มแน่นอนนะครับ ตัวนี้อึดทนถึกสุดยอดครับ ใช้งานได้ง่ายไม่จุกจิกครับ ลองชมนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมก็ติดตามพ่อค้าอยู่หลายสิบท่านนะครับ หารถสวยราคาออกเร็ว ไว้ให้พี่น้องได้เลือกได้ชมนะครับ และก็ confirm การซื้อขายให้ได้ระดับหนึ่งครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ประวัติดีครับ การค้าการขายเขาก็ลงให้ดูชัดเจนครับ ก็ถ้าคันไหนผมมั่นใจเรื่องประวัติพ่อค้า ผมก็จะ confirm ให้นะครับว่าขับส่งถึงแน่นอน รถไม่หายเงินอยู่ครบ ส่วนสภาพรถก็พิจารณากันเลยนะครับ ขอบคุณครับ